ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าประการนี้ ห้าประการเป็นไฉน คือ สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ อินทรีย์ห้าประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นพระอรหันต์ เพราะอินทรีย์ห้าประการนี้เต็มบริบูรณ์ เป็นพระอนาคามี เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระอรหันต์ เป็นพระสกทาคามี เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระอนาคามี เป็นพระโสดาบัน เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระสกทาคามี เป็นพระโสดาบันผู้ธรรมานุสารี เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระโสดาบัน เป็นพระโสดาบันผู้สัทธานุสารี เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระโสดาบันผู้ธรรมานุสารี ดังพรรณนามาชนี ความต่างแห่งผลย่อมมีได้เพราะความต่างแห่งอินทรีย์ ความต่างแห่งบุคคลย่อมมีได้เพราะความต่างแห่งผล